ท่านผู้ชมคะวันนี้งงกันค่ะที่อุทัยธานี คือจุดที่เขารับสมัครคนมาลงเลือกตั้งนายกอบจ.อุทัยธานีงงกันหมดเลยเจ้าหน้าที่ เพราะว่าคือเขาเขาก็รู้กันนะเนาะว่าอดีตนายกอบจ.อุทัยธานีเนี่ยเป็นสายตรงของคุณชาดา
ครับ
ปรากฏคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เอ้าน้องคุณชาดามาสมัครเหมือนกัน แล้วอยู่ดีมีสายปริศนาโทรมากลับกันหมด วันนี้ไม่มีคนสมัครค่ะท่านผู้ชม เอาไปดูภาพนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าท่านนี้มาก่อน คนที่เขาว่ากันว่าเป็นสายตรงคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็คือที่คุณเผด็จนุ้ยปรี และคุณเผด็จท่านยังเป็นอดีตนายกอบจ.อุทัยธานีสี่สมัย มาแต่เช้าเลยนะคะ มาเซ็นชื่อในใบสมัครรับเลือกตั้ง บรรยากาศก็ปกติดีแต่อยู่ดีๆหลังจากนั้นค่ะ คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์น้องสาวคุณชาดาโผล่มา งงเลยค่ะ เจ้าหน้าที่คืองงอ้าวเอ๊ะคนนั้นพี่ชายส่งอ้าวเอ๊ะ ทำไมน้องมา
น้องสาวมา
เออมาถึงก็
ศึกสายเลือด
โอ้ แล้วเซ็นชื่อท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าไม่มีใครคนอื่นมาสมัครอะ <laughs> คุณมนัญญามาเซ็นชื่อก็เซ็นเป็นเบอร์สองต่อจากคุณเผด็จตรงนี้มันเป็นการเซ็นลงชื่อว่ามากี่โมงอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าท่านผู้ชมทราบเนาะเวลาเขาเลือกตั้งกันเนาะเขาจะแบบอ่ะใครมาก่อนแปดโมงครึ่งถ้ามาก่อนแปดโมงครึ่งทุกคนจะจับสลากกันว่าใครจะได้หมายเลขอะไรแต่ถ้ามาหลังเขาเรียกอะไรถ้าเกิดมาไม่พร้อมกันนะนะ
ครับ อืม
ใครมาหลังไปปุ๊บมันจะลันหลังแปดโมงครึ่งไปปุ๊บคุณต้องทีหลังชาวบ้านละอ่ะแต่อย่างเงี้ยคุณเผด็จคุณมนัญญาตามปกติจะต้องมาคุยกันอาจจะมีการจับสลากใครได้เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
อา อืม
แล้วดูสิไม่มีใครมาพี่ไก่ <laughs> นายกอบจ.อุทัยธานีไม่มีใครมามีคุณเผด็จนุ้ยปรีกับคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์สองท่านแล้วหลังจากลงชื่อเสร็จใช่ไหมคะเขาก็นั่งรอให้ถึงเวลาอาจจะคุยกันจับสลากจับเบอร์อะไรกันก็ว่าไปจังหวะนั้นมันตึงเครียดตึงเครียดค่ะบรรยากาศมันมาคุนะคะเพราะว่า คือคุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์เนาะลูกชายของคุณมนัญญามาด้วย
เสื้อม่วง
เสื้อม่วงนี่นี่น่าเครียดเลยแล้วคุยโทรศัพท์ตลอด
เออ
คุยโทรศัพท์ตลอด สักพักคุณคุณเจเศรษฐ์คุยกับแม่เสร็จใช่ไหมคะคุยโทรศัพท์สักพักคุณเจเศรษฐ์เดินไปคุยกับคุณเผด็จ ซึ่งนี่นี่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆน่าเครียดอีกเหมือนกัน สักพักเอาอีกคุณเจเศรษฐ์เดินไปเดินมาคุยโทรศัพท์รับสายไปมาเสร็จคุณเจเศรษฐ์เดินกลับมามาคุยกับแม่อีก มาคุยกับคุณมนัญญาซึ่งนั่งโต๊ะอยู่ข้างๆกัน
ครับ
ลักษณะเหมือนคุณเจเศรษฐ์จะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยแล้วนี่ดูท่าดูท่านั่งดูบรรยากาศเครียดมาก
เออ มันเครียดมาก <chuckles>
คุณเผด็จหน้าอย่างนี้ แล้วดู
ปากคว่ำเลยอะ
แล้วดูจังหวะคุณเจเศรษฐ์มาคุยกับคุณแม่มนัญญานะ
เออ
ก็เดี๋ยววันนี้
ปรึกษากันใหญ่เลยค่ะ อากินน้ำก่อนใจเย็นใจเย็นสักพักคุณเผด็จเดินคุยโทรศัพท์มาแล้วเหมือนคุยกับใครสักคนแล้วชี้
เป็น รับสมัครนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ก็
ชี้โทรศัพท์ ชี้โทรศัพท์เสร็จคุณมนัญญาลุกขึ้นมา
นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำ
ชี้มือชี้ไม้กันใหญ่เลยบรรยากาศช่วงนี้มาคุจนคุณเจเศรษฐ์ต้องห้ามคุณแม่
นะครับ ช่วงระหว่างวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ย้อนดูตั้งแต่ต้นตั้งแต่คุณเผด็จเดินมาเลยค่ะ
ช่วงเวลาแปดนาฬิกาก็เดี๋ยววันนี้ เป็น วันรับสมัครนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ก็ นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเราประชาสัมพันธ์นะครับช่วงระหว่างวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะครับณหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ก็เดี๋ยว
คือดูบรรยากาศแล้วเอาตรงๆนะคุณมนัญญา
วันนี้
ก็ดูเอาเรื่องนะ
เป็น
เฟี้ยวมาก
ลุกลุกขึ้นมา
วันรับสมัคร
หน้าตานะ
เผชิญหน้าเลย
นะครับนายกองค์การ
เออ
ลุกขึ้นเผชิญหน้าแล้ว
บริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ก็
คือคือคุณเผด็จเหมือนกับพยายามชี้โทรศัพท์อะ
นะครับขอ
เออ
เหมือนใครสักคนหนึ่งอยู่ในสายรายงานต่อมาบอกว่าคุณชาดาค่ะ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเราประชาสัมพันธ์ นะครับ ช่วงระหว่างวันที่
อ๋อเหรอ
ใช่ผู้สื่อข่าว
สอง
อยู่ในสายฝั่งคุณ
บอกคุณชาดา
กันยายน
เผด็จ
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คุณเผด็จก็ชี้ชี้ใหญ่เลยชี้โทรศัพท์ชี้โทรศัพท์แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยสักอย่าง
ช่วงเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกานะครับณ
อืม
คุณมนัญญาก็ชี้เหมือนกัน
หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี
ชี้เหมือนกันลูกชายคือปรามแม่เลยอะ
ก็เดี๋ยว วันนี้
คือลูกชายนี่ ต้องชมนะถ้าไม่มีลูกชาย
ค่ะ วางบวยแล้วหรือเปล่า
มันยังไงเพราะว่าคุณแม่เฟี้ยว
วันรับสมัครนะครับ
ถูกไหมฮะแล้วลูกชายนี่ยื่นมือเลยอ่ะ
อืม คุณเผด็จก็ก็ไม่ยอมแกก็เดินมาชี้ชี้
ใช่
วันนี้ก็
ชี้นั่นนั่น
นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเราประชาสัมพันธ์
นั่น คุณเจเสตเห็นปะคุณเผด็จเดินมาแกรีบพุ่งตัวมา
พุ่งเข้าไป
ช่วงระหว่างวันที่สอง
แล้วแกเอามือกันนี่นี่ช็อตนี้แกเอามือกันกันแม่เลย
เนี่ยค่ะ เราปรามคุณแม่แล้วหันไปหาคุณเผด็จ
สิบเจ็ด ช่วงเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกานะครับณ
คุณเจเสตคืออยู่แบบนี้ตลอดท่านผู้ชมคือลักษณะคือพยายามจะแบบเดินไปเดินมาจะคุยกันปุ๊บแทรกกลาง
หอประชุมองค์การบริหาร
อืม
แทรกกลาง
ส่วนจังหวัดอุทัยธานี
แล้วด้วยความเคารพนะ
ก็เดี๋ยว
กล้องเป็นร้อยตัวเลย ตรงนั้นนะกล้องเต็มเลยคือทั้งกล้องเอ่ยทั้งมือถือทั้งนักข่าวเองก็ผู้สมัครมาสองคน
วันรับสมัครนะครับ
แล้วทุกคนก็คืองงไงแล้ว
อืม
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ก็
หลังจากคุยกันรับสายนี้เสร็จท่านผู้ชมรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น กลับกันหมดค่ะ
นะครับขอ
สรุปคือไม่มีใครสมัครนะคะนี่ภาพนี้คุณเผด็จเดินอยู่ตรงกลางจอใช่ไหมคะคุณมนัญญาพร้อมกับลูกๆคุณเจเสร็จออกไปแล้วนะนี่นี่คุณมนัญญาเสื้อน้ำเงินด้านหน้าส่วนนี้ลูกๆลูกสาว
ครับ ออกไปก่อนได้ปะ ไม่รู้อ่ะ อ่า ลูกสาว
แล้วหลังจากนั้นคุณเผด็จก็กลับเหมือนกันเท่ากับว่าวันนี้ค่ะทั้งสองท่านมาแต่กลับนะ
ไม่รู้
ไม่ได้สมัครที่ลงชื่อตะกี้นี้คือลงชื่อว่าใครมากี่โมงเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมยิ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ค่ะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนท่านผู้ชม
เออไม่รู้ว่าไงว่าไง
ก็มาเพราะว่าแนวทางมันไม่ตรงกันนะคะแนวทางความคิดของแต่ละคนมันไม่ตรงกันดังนั้นครอบครัวก็ส่วนครอบครัวนะคะแต่ในเมื่อครอบครัวแล้วคิดไม่ตรงกันต่างคนต่างก็ต้องเข้าหาประชาชนเพื่อเสนอแนวคิดของตัวเอง
อื
ชัดไหมแต่ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะยังพูดคุยกันดีอยู่เพียงแค่แนวทางมันไปด้วยกันไม่ได้
ม
แล้วบางช่วงคุณมนัญญาก็บอกว่าจะเห็นนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาหาเสียงโดยใช้แค่แม่กับลูกๆ
อืมอืม
เพราะไม่อยากจะไปสร้างความกดดันให้กับใคร
ในเมื่อแนวทางทั้งสองเนี่ยมันไม่สามารถจะประจบกันได้ มันก็ต้องเป็นอีกแนวทางหนึ่งก็คือว่า เราก็คงจะต้องต่างคนต่าง เข้าหาประชาชน แล้วก็เสนอแนวทางแต่ละแนวทางของแต่ละคน แต่ถามว่าเราทะเลาะกันไหมเราก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ เราก็ยังพูดคุยกันดีอยู่นะคะ อย่างวันนี้เราก็คุยกันอยู่แล้ว แต่ถ้าแนวทางเนี่ย มันยังไปกันไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่แนวทางนี้มันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะเพียงแต่แนวทางในด้านความคิดของแต่ละบุคคล นักการเมืองค่ะทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว แต่ถามบอกว่าทุกคนก็ต้องทำเพื่อจังหวัดของตัวเองอยู่แล้ว เราเข้าใจนะ ว่าครั้งนี้ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยก็เป็นครอบครัวหนึ่ง ซึ่งหลาย ๆ คนก็ขอเอาไปเป็นตัวอย่างในความรักใช่ไหมคะตอนนี้การเมืองกับความทะเลาะกันมันคนละเรื่องใช่ไหมคะ เราอยากจะบอกว่ารักกันเถอะค่ะ พี่น้องอย่างไร มันก็เป็นสายเลือดแล้วก็เกิดอยู่ในท้องเดียวกันอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็รักกันยังไงพี่น้องเกิดท้องเดียวกันก็พูดชัดล่ะ
เออ
หมายถึงพี่ชายคุณชาดาไทยเศรษฐ์เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะเขาทราบกันว่าคุณเผด็จนุ้ยปรีอดีตนายกอบจอุทัยธานีสี่สมัยนิสายตรงคุณชาดา
นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเราประชาสัมพันธ์
ลงสมัครในนามกลุ่มคุณธรรม
นะครับ
แล้วสอดคล้องกับที่คุณมนัญญามาให้สัมภาษณ์วันนี้ค่ะคำว่า
ระหว่างวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่ขอสร้างความลำบากใจให้ใครจะเดินแค่แม่ลูก
ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกานะครับณ
หกวันที่แล้วคุณมนัญญาก็โพสต์ประโยคนี้ลงในเฟซบุ๊ก
หอประชุม
นะคะแล้วก็เป็นภาพที่ตัวคุณมนัญญาเองเหมือนกับเดินหาเสียงพร้อมกับลูกๆอะค่ะไปกันแค่นี้ จะจบยังไง
นั่นสิ
ท่านผู้ชมคะมีรายงานไปว่าคือหลังจากที่ทั้งสองท่านเดินกลับเดินทางกลับเนี่ยครับท่านผู้ชมเชื่อไหมนักข่าวนะยังงงฟังเสียงนักข่าวในคลิปเลย
เกิดอะไรขึ้น
เห็นไหม
เกิดอะไรขึ้น
นักข่าวบอกเกิดอะไรขึ้นคือพอคุณมนัญญากลับคุณเผด็จกลับหลังจากนั้นมีรายงานว่านัดหมายกันใหม่บ่ายโมงตรงบ่ายโมงตรงนัดหมายจะมาทั้งคู่ปรากฏคุณเผด็จมาคนเดียวคุณมนัญญาไม่มา
เกิดอะไรขึ้น
คือจะมาสมัครกันอีกรอบอะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พอบ่ายสามคุณเผด็จคุณมนัญญาไม่มาใช่ไหม
อืม
คุณเผด็จก็ไม่สมัครค่ะ คุณเผด็จก็ไม่สมัครก็กลับเท่ากับวันนี้ทั้งวัน ไม่มีใครสมัครแต่เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ต่อนะคะเพราะว่าเขารับสมัครกันไปจนถึงวันที่หกกันยายนก็คือถึงวันศุกร์นี้ แหล่งข่าวบอกกับทีมข่าวการเมืองช่องสามว่าปลายสายอ่ะที่สายปริศนาโทรมาแล้วกลับกันหมดก็คุณชาดานั่นแหละและตอนนั้นนะคะเรื่องจบลงตรงที่คุณมนัญญายอมถอยให้คุณจเด็ด คนช่วยเจรจาก็คือคุณเจเศษไทยเศษลูกชายที่เห็นใส่เสื้อม่วงตะกี้ ผู้สื่อข่าวบอกหลังจากนี้เขาตกลงกันแล้วนะว่าคุณมนัญญาถอยจะให้คุณเผด็จลงคนเดียวแต่มีสัญญาใจกันว่า
นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าเราประชาสัมพันธ์ นะครับ
คุณเผด็จต้องไปขอโทษคุณมนัญญา
ระหว่างวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เรื่องในอดีตที่เคยมีปัญหากัน
ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหก
อื ม
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ เพราะเมื่อกี้บ่ายสาม
การบริหาร
คุณเผด็จมา
ส่วนจังหวัดอุทัยธานี
แล้วคุณมนัญญาไม่มาคุณเผด็จก็ไม่สมัครนะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูว่าคุณเผด็จมาคนเดียวแล้วสมัครคนเดียวหรือเปล่า เออ
จะจบยังไงเรื่องนี้เดี๋ยว
โห ค่ะ